สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุภาพรรณ ตันตราชีวธร กุมารแพทย์สาขาโภชนาการ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช นมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารก เพราะว่ามีสารอาหารครบถ้วน และมีสารทางชีวภาพ ช่วยให้ทารกที่กินนมแม่เนี่ยมีการเจริญเติบโตดี แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่การที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ประสบความสำเร็จ คุณแม่ต้องมีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ ตั้งแต่ในช่วงก่อนตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่ก็จะต้องทานอาหารนะคะ แล้วก็มีภาวะโภชนาการที่ดี คุณแม่ที่รับประทานอาหารที่ถูกต้องเนี่ยน้ำหนักตัวของคุณแม่จะเพิ่มขึ้นประมาณ 12 กิโลกรัม และในระหว่างที่ให้นมลูกเนี่ยแม่ก็ต้องทานอาหารมากขึ้น เพื่อให้น้ำนมแม่เนี่ยมีคุณภาพ นอกจากนี้คุณแม่ก็ต้องพยายามทำจิตใจให้สบาย ไม่เคร่งเครียดมากเกินไป เพราะความเครียดเนี่ยจะส่งผลทำให้น้ำนมลดน้อยลงได้ แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ประสบความสำเร็จ คุณแม่จะต้องมีเทคนิคการให้นมลูกที่ถูกต้อง โดยยึดหลัก 3 ดูด ก็คือดูดเร็ว ดูดบ่อย แล้วก็ดูดถูกวิธี ดูดเร็วก็คือคุณแม่ให้ลูกดูดนมเร็วที่สุดหลังคลอด ก็คือภายในครึ่งชั่วโมงหลังจากคลอด ดูดบ่อย ก็คือให้ลูกดูดนมทุก 2-3 ชั่วโมง หรือว่าทุกครั้งที่ลูกต้องการ การดูดที่ถูกวิธีก็คือเหงือกของลูกเนี่ยจะต้องงับอยู่ที่ลานหัวนมของแม่ สังเกตได้จากคางของลูกเนี่ยก็จะชิดหน้าอกแม่นะคะ ส่วนดั้งจมูกก็เกือบชิดหน้าอกแม่เช่นกันนะคะดังนั้นสังเกตว่าเวลาลูกดูดเนี่ยเหงือกของลูกก็จะงับกดเป็นจังหวะจังหวะที่ไปลานหัวนมนะคะ น้ำนมแม่ก็จะพุ่งออกมาดี ถ้าลูกอมไม่ลึกเนี่ยก็อาจจะทำให้ลานหัวนมแตกเป็นแผลได้ นมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารก เพราะว่ามีสารอาหารที่ครบถ้วนทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน แร่ธาตุ แล้วก็วิตามิน รวมทั้งมีสารทางชีวภาพที่ส่งเสริมภูมิต้านทานของทารก สารทางชีวภาพที่พบมากในนมแม่ ได้แก่ นิวคลีโอไทด์ ไลโซไซม์ อิมมูโนโกลบูลิน และซินไบโอติก ซินไบโอติกเป็นคำรวมนะคะ ระหว่างโปรไบโอติก แล้วก็พรีไบโอติก โปรไบโอติกคือจุลินทรีย์สุขภาพนะคะที่อยู่ในนมแม่ที่มีมากก็คือตัวแลคโตบาซิลัสแล้วก็บิฟิโดแบคทีเรีย ส่วนพรีไบโอติกคืออาหารสำหรับโปรไบโอติก การที่นมแม่มีซินไบโอติกก็คือทั้งพรีและโปรไบโอติก ทั้ง 2 ตัวนี้จะทำงานร่วมกันทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของทารกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ช่วยทำให้ทารกที่กินนมแม่เนี่ยมีการเจริญเติบโตดี ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ติดเชื้อได้น้อยนะ